ในเขตพระราชฐานชั้นนอกด้านตะวันออกของพระบรมมหาราชวังส่วนนี้เป็นที่ตั้งพระอารามสำคัญ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชโปรดให้แต่แรกสร้างกรุงรัตนโกสินทร์พระราชทานนามตามที่ประดิษฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรว่าวัดพระศรีรัตนศาสดารามเรียกกันโดยทั่วไปว่าวัดพระแก้ว วัดพระศรีรัตนศาสดารามเป็นพระอารามหลวงในพระราชวังเช่นเดียวกับกรุงสุโขทัยมีวัดมหาธาตุกรุงศรีอยุธยามีวัดพระศรีสรรเพชญสำหรับเป็นที่ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลและประกอบการพระราชพิธีต่างๆ เมื่อสร้างแล้วเสร็จโปรดให้มีการสมโภชในพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด แล้วสมเด็จพระมหากษัตราธิราชในพระบรมราชจักรีวงศ์ได้ทรงบูรณะปฏิสังขรณ์ให้งามสมบูรณ์ต่อกันมาทุกรัชกาลโดยมีธรรมเนียมปฏิสังขรณ์ใหญ่ทั่วทั้งพระอารามทุกห้าสิบปี ถาวรวัตถุในวัดพระศรีรัตนศาสดารามจึงล้วนแต่สร้างด้วยฝีมือช่างชั้นเยี่ยมสมกับเป็นพระอารามคู่บ้านคู่เมืองเช่นบนพระอุโบสถมีพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรประดิษฐานในบุษบกทองคำเหนือแท่นฐานชุกชีแวดล้อมด้วยพระพุทธรูปทรงเครื่องปางห้ามสมุทรทรงพระราชอุทิศถวายพระมหากษัตริย์และเจ้านายในพระราชวงศ์จักรี พระพุทธรูปทรงเครื่องต้นอย่างพระจักรพรรดิราชสองพระองค์นี้พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชอุทิศถวายพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศล่าสุลาลัย ในสมัยรัชกาลที่สี่โปรดให้ถวายพระนามใหม่ว่าพระพุทธเลิศล่านภาลัย หอพระสองหลังด้านหลังพระอุโบสถคือหอพระราชกรมานุสรณ์และหอพระราชพงศานุสรณ์ประดิษฐานพระพุทธรูปทรงพระราชอุทิศถวายพระมหากษัตราธิราชกรุงศรีอยุธยากรุงธนบุรีและกรุงรัตนโกสินทร์ในรัชกาลปัจจุบันโปรดให้สร้างถวายพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์พระร่วงเพิ่มอีกองค์หนึ่ง ปราสาทยอดปรางบนฐานไพทีนี้เดิมเรียกว่าพระพุทธปรางปราสาท พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดให้สร้างเพื่อเชิญพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรมาประดิษฐาน แต่ไม่ได้เชิญมา ในสมัยรัชกาลที่ห้าโปรดให้เชิญพระบรมรูปหล่อสี่รัชกาลมาประดิษฐานแทน เรียกว่า ปราสาทพระเทพบิดร ภายหลังได้เชิญพระบรมรูปรัชกาลที่ห้า รัชกาลที่หก รัชกาลที่เจ็ด และรัชกาลที่แปด ประดิษฐานต่อเนื่องมา บนลานทักษิณปราสาทพระเทพบิดรยังมีพระอนุสาวรีย์ประจำรัชกาลพระมหากษัตริย์ในพระบรมราชจักรีวงศ์ทั้งเก้ารัชกาล แม้ว่าวัดพระศรีรัตนศาสดารามไม่มีพระสงฆ์จำพรรษา แต่มีปูชนียวัตถุที่สำคัญ เช่นเดียวกับในเขตพุทธาวาส เขตสังฆวาสของพระอารามหลวงทั่วไป เช่น มีหอเก็บรักษาพระไตรปิฎก หอระฆัง ศาลารายสำหรับทายกทายิกาฟังธรรม ส่วนภาพจิตรกรรม นอกจากภาพพุทธประวัติในพระอุโบสถแล้ว ยังมีภาพพระราชพงศาวดาร ภาพจิตรกรรมเรื่องรามเกียรติ์ ตั้งแต่ต้นจนจบเรื่อง สวยงามวิจิตรยิ่ง สมกับเป็นพระอารามหลวงคู่บ้านคู่เมืองโดยแท้